ดีค่ะ เราอยู่กับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริงนะคะ แล้วก็วันนี้มีโอกาสได้มาแบ่งปันค่ะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวไหนของไอราดาบ้างเนาะ เรียนเชิญครูอ้อแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูอ้อค่ะ พิมลชูสกุลนะคะ ทำงานอยู่ที่สกลระดับอำเภอจอมพระค่ะ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วประมาณเดือนกรกฎาค่ะ ก็ที่ว่าไม่สบายแล้วก็ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งนะคะต่อมน้ำเหลืองค่ะ ตอนนั้นก็เป็นเนื้องอกด้วยที่กระเพาะอาหารประมาณ 8.5 เซน ก็อาการเบื้องต้นก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าซีด แล้วก็จุกตรงนี้ค่ะจุกตรงท้องตรงอะไรเงี้ยเหมือนอาการเหมือนกรดไหลย้อนเลยค่ะ แล้วก็กินอะไรก็จะได้นิดเดียวมันแน่น แล้วก็จนเลือดไม่มีนะจนแบบเหมือนอ่อนเพลีย จะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นไข้แล้วก็อาเจียนเป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ไปหาหมอก็ซื้อแต่ยากรดไหลย้อนกินค่ะ ก็อาการก็ไม่ได้ว่าหายแต่ก็ดีขึ้นเป็นพักๆดีบ้างเจ็บบ้างแล้วแต่ ก็หลังจากนั้นก็คือได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์ ก็หมอบอกว่าช่วงนั้นคือเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนาะมันต้องเติมเลือดช่วงนั้นจะเติมเลือดตลอดค่ะ แต่ว่าช่วง15วันที่นอนโรงพยาบาลคือหมอยังไม่รู้นะคะ ว่าเป็นมะเร็งค่ะช่วงนั้นก็จะเป็นนอนโรงพยาบาลสองรอบค่ะเดือนกรกฎา15วันเดือนสิงหา11วัน ช่วงนั้นคือให้คีโมไม่ได้เลยตอนช่วงที่11วัน เพราะว่ามันเป็นมีอาการไข้ตลอดหมอบอกว่าถ้ามีอาการไข้คือให้คีโมไม่ได้ ก็ช่วงรู้หมอก็ช่วงเปลี่ยนยาด้วย3วันสุดท้ายช่วง11วัน ก็เปลี่ยนพวกยาฆ่าเชื้ออาจจะเปลี่ยนอะไรประครับก็เลยช่วงนั้นไข้หายไป3วัน หมอก็เลยบอกว่าอ่ะลองให้คีโมเลยไหมคะอะไรนี้เพราะว่าเหมือนไข้มันลดไข้มันหายไปคือ3วันนี่คือหมอบอกเอาเลยเนาะเป็นไงเป็นแกอะไรนี้ก็บอกเอาอะไรค่ะหมออะไรเนี่ย ก็ช่วงที่อยู่ตอนนั้นก็คือบวมหมดแล้วแล้วก็หมอไม่ให้เดินเลยค่ะก็คือเวลาจะกินน้ำจะอะไรก็คือต้องอยู่บนเตียงตลอดค่ะอยู่บนเตียงตลอดแล้วก็ต้องเติมน้ำกินเข้าไปเท่าไหร่ฉี่ออกไปเท่าไหร่คือจะอยู่อาการนี้เลยค่ะพอให้คีโมเสร็จกลับบ้านคือเดินไม่ได้เลยบวมบวมเสร็จก็หายากินสมุนไพรตามบ้านก่อนค่ะแล้วก็พอบวมเสร็จปุ๊บมันก็ลดเสร็จทีนี้ผอมไปเลยน้ำหนักลงไปเยอะเลยจาก67ก็เหลือประมาณ50เสร็จให้คีโมก็คือกลับมารักษาตัวที่บ้านก็เลือดมันจะไม่ได้เลยค่ะเวลาให้คีโมเสร็จก็ไปฉีดยากระตุ้น7เข็มยากระตุ้น7เข็มวันละเข็มวันละเข็มเพราะว่าเลือดเรามันจางแล้วเลือดขาวก็ไม่ได้นี่แหละก็ไปฉีดยากระตุ้น
ค่ะ
ทุกครั้งทุกรอบ ก็กินยาบำรุงเลือดยาฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อแล้วกลัวเชื้อมันขึ้นมันเข้าอะไรเงี้ย ป้องกัน
ค่ะจาก
ตรงนั้น
กรกฎาสิงหาปี67เนาะ
ค่ะ
แล้วมากันยาตุลาช่วงนี้
ค่ะช่วงนี้คือให้คีโม6 ครั้ง
ตลอด 6ครั้งไปถึงเดือนไหนคะ
ถึงเดือนมกรา
มกราปี68 ทีนี้มีโอกาสได้รู้จักผลิตภัณฑ์ไอราดาเดือน
ค่ะ ตอนเดือนกุมภาตอนครบ1
กุม
เดือนพอดีอะไรเงี้ยค่ะประมาณปลายเดือนกุมภาประมาณ20
อืม ค่ะ
ค่ะ หมดยาโดยการแนะนำของคนยา
ค่ะ
หมดยาลักษณะสัตว์เนาะ ไปแนะนำที่บ้านเพราะนึกถึงว่าเราเป็นมะเร็งตอนนั้นมันจะมีชุดที่แบบ
ค่ะ
อะไรนะชุดละ
ชุดผู้ป่วยมะเร็ง
100อะไรเงี้ยชุดผู้ป่วยมะเร็ง
ค่ะ
ตอนนั้นค่ะ แต่ว่าตอนนั้นแก ยังไม่ได้ให้เราแบบอันนี้คือแกเอามาให้ก่อน3 อย่าง
ค่ะ3 อย่างมีอะไรบ้าง
มี คลอโรฟิลค่ะแล้วก็ค่ะคลอโรฟิลมิกไนแล้วก็
ค่ะ ใช่
ยีนพัท
ยีนพลัสนะคะก็คือ
ค่ะคือกินช่วงนี้เสร็จแล้วก็พอหมด เราก็สั่งเพิ่มอีกอย่างนี้นะคะคือกินเรื่อยๆมาจนถึงตอนนี้แหละ
อืมค่ะ คำว่าพอหมดนี่คือตั้งแต่เดือนกุมภาเนาะ
ค่ะ
ชุดแรกเนี่ยกี่วันหมดนะคะ กิน
สาม แป๊บเดียวก็หมดค่ะ
กินอะไรยังไงบ้างเวลาไหน
ตอนแรกๆเราก็อาจจะแบบกินกลัวหมดอะเนาะกิน2 เม็ด3 เม็ดบ้างอะไรเงี้ยพอตอนหลังๆมาคือเราก็กินเช้า5
ค่ะ
เม็ดเที่ยง5 เม็ดเย็น5 เม็ด
ตัวไหนบ้างคะเช้า5เม็ดอันนี้คือ
ตัวเม็ดนายนี่แหละ
มีนายเช้า5เม็ดเที่ยง5เม็ด
เย็น5
เย็น5เม็ด
ค่ะตัวนี้ก็กินหลังอาหารเช้า2
จากนั้น
เม็ด
2เม็ด
แต่อันนี้จะชงไปกินที่ทำงานทุกวันวันละ 2 ขวด
ชงผสมน้ำผสมน้ำดื่มไปด้วย
ผสมน้ำดื่มค่ะบางวันก็ 3 ขวดกลับมาอะไรเงี้ย
ค่ะอันนี้เป็นก้อน ค่ะ
กินไปแล้วดียังไงก็มันดีกับร่างกายเรา ภาพดีขึ้น
ค่ะ
คือว่า ร่างกายเรามีพละกำลังที่แข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้นแบบไหนก็คือ ทำงานไม่เหนื่อย
ค่ะ
ค่ะไปทำงานโดยขับรถไปเองเนาะมันก็จะไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยแล้วก็กินข้าวได้เยอะ ได้เยอะนอนหลับได้นานขึ้น
อืม
ค่ะ นอนหลับได้แบบปกติที่เคยให้คีโมตอนนั้นแบบชั่วโมงหนึ่งลุกฉี่ครั้งหนึ่งก็ไป2 ชั่วโมงครั้งอย่างเงี้ยตลอดทั้งคืน เป็นอย่างนี้เลยแล้วบางวันก็ ช่วงนั้นอ่ะมันจะมีแบบถ่ายออกบ้างไม่ออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตอนนี้รู้สึกว่าประมาณ ตี 4ก็ลุกแล้วตี 5ก็ลุกแล้วคือมันจะรู้เวลา
อืมตื่นขึ้นมาเพื่อจะขับถ่าย
ทั้งถ่าย เพื่อจะขับถ่ายจริงๆค่ะเพื่อจะขับถ่ายแล้วก็พอตื่นเช้ามาเราก็จะดื่มแบบคลอโรฟิลบางที ดึกๆก็ตื่นมากินมิดไนท์ก็มี
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่า4 ชั่วโมงกินได้แล้วทุก4 ชั่วโมง
ค่ะ
เราก็ตื่นตอนไหนบางทีก็ เพราะว่าบางทีกินเย็นก็เย็นแล้ว
ค่ะ
ก็เลยบางทีนอนไปแล้วก็ตื่น
อืม
ตื่นเช้ามาก็กินคลอโรฟิลไป
ค่ะ
เพื่อปรับให้เลือดเป็น
จากกุมภา จากกุมภาเนาะมีนาเมษาพฤษภา ค่ะมิถุนา
ค่ะ
ดังนั้นแสดงว่าตั้งแต่นั้นมาก็คือทานเป็นประจำเลย
ใช่
นะคะมีตัวไหนทานเพิ่มไหมคะหรือว่ายังไง
ช่วงก่อนหน้านั้นจะทานคอลลาเจน
คอลลาเจนที่เป็นตัวซีอย่างนี้ใช่ไหมคะอา
ใช่ค่ะคอลลาเจนตัวนี้แหละ แล้วก็
ค่ะ
กิน ดาด้าไปปุกหนึ่ง
อือฮึดาด้าค่ะ
ไปกับคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่ได้กินต่อแล้วสองตัวนี้ก็เลยกินตัว
ค่ะ ตัวนี้เป็นหลักเลยก็คือมิดไนน์กับ
เป็นหลัก ค่ะ
รีนพัทแล้วก็
ค่ะ
คอลลาซี
คลอโรฟิลแต่ช่วงนี้รู้สึกจะมาเพิ่มตัวนี้กับตัวนี้แหละ
ค่ะ มาเพิ่มเพิ่ม อา
ค่ะเพราะว่าประธานบอกว่า
นะคะ
ถ้ากินตัววิตซีเนี่ยจะช่วย สร้างภูมิต้านทานแล้วก็ไปถึงว่าป้องกัน เชื้อโรคหรืออะไรเงี้ยค่ะเข้าสู่ร่างกายเราหรือไม่ก็เข้าไปกำจัดได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็กินตัวนี้มันจะได้ช่วย แล้วตัวนี้ก็คือเหมือนตัววีด้านี่ก็จะเอาไปล้างลำไส้
ค่ะ
ค่ะคือบางที เราถ่ายปกติอยู่แล้วก็จริงอย่างนี้นะคะแต่ว่าเผื่อบางทีมันมีตกค้างเนาะที่หน้าท้องเราพุงเราแบบยื่นๆอย่างเงี้ยสังเกตดูตัวเองว่าเอ๊ะทำไม
ค่ะ ค่ะ
เราถ่ายแต่ว่าทำไมเหมือนพุงมันไม่ยุบอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ค่ะก็พอช่วงนี้มันกินได้ที่เราแบบคืนก็คืน3 เม็ดบ้าง4 เม็ดบ้าง
อือฮึ
ลุกมาถ่ายตอนเช้าตลอดเลยแล้วก็หลับดีค่ะ
อือฮึ อืม
กินแล้วก็หลับ
ค่ะทีนี้ได้กลับไปตรวจซ้ำอีกไหมคะหลังจากที่
ตรวจซ้ำเดี๋ยวจะไปตรวจอีกที11คืออันนี้คือเข้าอุโมงค์เข้าที่ 11เดือนกรกฎาคม
11 เดื อนกรกฎานะคะดังนั้นตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้วเนาะสิงหาตลอดเนี่ยคือมีการผลตรวจล่าสุดเมื่อไหร่คะ
เดือนเมษา
เดือนเมษาเนาะ
ค่ะเลือดมันดีขึ้นค่ะจากรอบแรกที่ ไปรอบแรกเนาะ2 เดือนแรก
ค่ะ
คือหลังจากให้คีโมเสร็จผ่านไป2 เดือนหมอจะนัด แล้วก็พอครบ2
ค่ะ
เดือนอีกหมอก็จะนัดอันนี้คือ2 เดือน2 รอบแล้ว
ค่ะ
รอบแรกมันจะแบบค่าเลือดอยู่ที่39
ค่ะ
จากที่เมื่อก่อนประมาณ ที่เคยให้เลือดตอนนั้นมันอยู่ที่ประมาณ19กับ20
อืม
พอให้คีโมเสร็จมันไม่เคยถึง25หรอกเวลาไปถามหมอทีก็23บ้าง25บ้าง
ค่ะ
แต่มันไม่เคยถึง39
อืม
ซึ่งค่าเลือดคนเราจะอยู่ที่ประมาณ37 40
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ พอหลังจากนั้นอีกก็เลือดก็อยู่ประมาณ42ไปล่าสุดเดือนเมษา อยู่ที่42คือค่าเลือดจะอยู่แบบปกติแต่ว่าก็ยังมีมะเร็งอยู่เพราะว่า ช่วง2 เดือนเกี้ย <laughs> ไม่รู้พูดได้ไหมคือเรากินแบบไม่ดูแลตัวเอง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะกินแบบ
เพลินอะเพลินอา
สารพัดเพลินค่ะเพลินอัพแบบว่าเพลินคืออยากกินอะไรก็ บางคนก็บอกช่วงเราขอ
เออ
เลยเพลิน
เออ
ค่ะก็ทำเลยมันก็เลยไม่หายแต่ว่ารอบเนี้ยเรากลับมาดูแลตัวเองเพิ่มขึ้น
เออค่ะ
แล้วก็กินผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่มตัวนี้เพิ่มตัวนี้ขึ้น
อือฮึ
เพิ่มเข้าไปอีกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ เดี๋ยวรอดูที่ 11
อ่าฮะกรกฎาเนาะโอเคดังนั้นถ้าเป็นไปได้สะดวกให้ผลช่วงเดือนเมษาที่ตรวจล่าสุดเนาะ
นะว่าผลจะเป็น ผลวันนี้ก็เอาผลเลือดมาอยู่
ตั้งแต่ อ๋อทางนั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายผลเลือดด้วยเนาะจากนั้นก็ 11 กรกฎาคมเดี๋ยวเราจะติดตามผลอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้มีอะไรอยากฝากถึง ผู้ที่ยังเป็นเขาเรียกว่าใช้ชีวิตอยู่ปกติ ก่อนที่เราจะเจ็บป่วยหรือพอเราเจ็บป่วยแล้วเนี่ยเราอยากจะแบ่งปันอะไรบ้างเมื่อเราได้มาเจอผลิตภัณฑ์ไอราดาเนี่ย
ก็ บางคนเนาะที่แบบยังไม่ป่วยเนาะบางคนก็บอกไม่ป่วยจะกินทำไมอย่างนี้นะก็มี ซึ่งบางคนเขาไม่เข้าใจว่า อาหารเสริมมันไม่ใช่ยานะคะอาหารเสริมก็คืออาหารเสริมมันเข้าไปเสริมตรงไหนที่มันบกพร่องหรือเซลล์เราตรงไหนที่มันเสื่อม อย่างนี้นะ คือถ้า มันเสื่อมหรือมันบกพร่องนะอายุเยอะขึ้นคอลลาเจนเราก็ไม่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะคอลลาเจนหรืออะไรก็แล้ว ก็อยากให้ ทุกคน ได้ลองทาน แล้วคุณจะหลงรักไอราดาเนาะเพราะว่าสินค้าของเราทุกตัวดีมาก ดีทุกตัวดีทุกอย่าง เพราะว่าแม้แต่โคโรฟิลอะไรเงี้ยมันสามารถล้าง สารพิษ ล้างสารเคมีที่อยู่ในเลือดเราได้เพราะว่า ครูอ้อก็ให้เคมีมาเยอะกินยาก็เยอะ
ค่ะ ค่ะจนผมร่วงหมดเลยนี่เพิ่งผมเพิ่งขึ้นใหม่นะคะ
จนผมร่วง ผมเพิ่งขึ้นใหม่
อืม
ตัดสำหรับ
เออ
แต่ก็ คือมันร้ายแรงอยู่ค่ะเคมีก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเจอ เหตุการณ์เหมือนอ้อเนาะไม่อยากให้เป็น ไม่อยากให้ใครเป็นก็คือตอนนี้ก็หันมาดูแลสุขภาพ
อืมนะคะก็ขอฝากไว้
หันมาดูแลสุขภาพดีกว่า
ค่ะว่าก่อนที่เราจะเป็นเนาะหรือไม่ต้องรอให้ตรวจเจอแล้วค่อยมาดูแล
ใช่ค่ะ ป้องกันไว้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ไม่อยากให้ทุกคนเป็นเพราะว่าเป็นแล้วมันทรมาน
อ่าเนาะฝากทุกท่านนะคะว่าวันนี้เขาเรียกว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้เนาะถ้ามาแก้แล้วมันจะแย่ทีหลังนะคะดังนั้นวันนี้เป็นอีกหนึ่งผู้ที่มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะของไอราดาแล้วตัดสินใจที่จะแบ่งปันเรื่องราวนี้นะคะยินดีที่จะนำข้อมูลนี้เราพูดได้
ก็ คืออะไรมาให้ข้อมูลตรงนี้ก็ถือว่า อยากให้เป็นวิทยาทานกับคนที่กำลังเป็นหรือว่า เรียกอะไรอ่ะจะได้ป้องกันตัวเองเนาะหรือไม่คนที่ยังไม่เป็นก็จะได้ป้องกัน คนที่เป็นแล้วรู้ไว้ก็ จะได้ดูแลตัวเองได้ถูกวิธีเนาะเพราะว่า มะเร็งอ่ะมันก็เป็นโรคที่ไม่มีใครอยากเป็นเนาะมันได้
ค่ะ
ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะก็คลิปนี้ก็เป็นวิทยาทานให้กับทุกคนเลย
ค่ะยินดีให้เปิดเผยข้อมูลได้เลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ มันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้
ใช่ใช่เป็นประโยชน์กับทุกๆคนเลยค่ะ
ไม่รู้จะได้ยินไหมตกเสียงนะ
ได้ยินชัดเจนค่ะค่ะ
<laughs>